ช่วงสนทนาภาษาหญิง
กลับเข้าสู่รายการพลังผู้หญิงนะคะในช่วงนี้เป็นช่วงสนทนาภาษาหญิงนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในแวดวงเครื่องประดับแล้วก็อัญมณีนะคะเป็นผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งนะคะเราจะมาติดตามดูว่าตอนนี้สถานการณ์อัญมณีเป็นอย่างไรบ้างนะคะรวมถึงองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่ส่งเสริมนะคะแล้วก็มีการอบรมให้คนนั้นได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของอัญมณีนั่นก็คือเรื่องของสถาบันอัญมณีศาสตร์แห่งเอเชียค่ะวันนี้เราได้เชิญผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการของสถาบันนี้คุณอรทัยฉัตรชลบุตรมาพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาอันดับแรกนะคะ
คุณอรทัย ค่ะต้องถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับนะคะน้องแอนชอบไหมคะอัญมณีเครื่องประดับ
ชอบอยู่เหมือนกันค่ะคือเครื่องประดับหรือว่าอัญมณีก็คู่กับ
ผู้หญิงใช่ค่ะ
ผู้หญิงอย่างเรานะคะความสวยความงามอันดับแรกคงต้องเรียนถามถึงสถานการณ์ขณะนี้ก่อนดีกว่านะคะว่าเอ๊ะเรื่องของการผลิตหรือว่าเรื่องของการส่งออกของอัญมณีไทยในขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อัญมณีส่งออกเป็นอันดับ3นะคะมันก็คือมูลค่า
อ๋อ
ประมาณ 300,000 ล้านบาทนะคะปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ คือในบรรดาสินค้าส่งออกของไทยไปต่างประเทศเนี่ยอัญมณีถือว่าอยู่ในอันดับที่ 3 ค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะก็ทำรายได้เข้าประเทศค่อนข้างเยอะนะคะค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ สมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับเนี่ยก็ยังผู้บริหารก็ยังมองเห็นว่าอนาคตของวงการนี้ยังไปได้อีกไกลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีผลกระทบอย่างไรบ้างไหมคะกับปัญหาเศรษฐกิจต่างๆในภูมิภาคอย่างเช่นทางยุโรปนี้เป็นต้น
อืม
ค่ะก็มีค่ะเพราะว่าทางผู้ประกอบการไทยเนี่ยส่งออกไปยุโรปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้นะคะก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณอรทัยหลงเสน่ห์หรือว่าต้องมนต์อะไรของอัญมณีที่ทำให้ตัดสินใจเข้ามาทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้ค่ะ
คือแรกๆเนี่ยเป็นเลขา ของผู้อำนวยการนะคะของ สถาบันเนี่ยแหละค่ะคือเจ้าของอะค่ะเลขาของเจ้าของแล้วทีนี้15 ปีมาแล้วนะคะก็ทำงานอยู่กับท่านมาตลอด
อืม
ท่านก็เห็นว่า เราทำงานมาด้วยดีก็เลยสนับสนุนนะคะแล้วพอไปเรียนเราก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ดีมากนะคะที่จะให้ความรู้กับคนอื่นด้วยก็เลยเข้ามาบริหารมาช่วยจัดการค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็คงต้องเรียนถามถึงสถาบันนี้นะคะชื่อสถาบันอัญมณีศาสตร์แห่งเอเชียบางคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะคะหรือว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2521 นะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณ 34 ปีแล้ว
โอ้ 34 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ทางผู้เจ้าของเนี่ยค่ะไปเรียนที่เมืองนอกมา เสร็จแล้วกลับมาคือท่านอยู่ในวงการอัญมณีมาตลอดท่านก็รู้สึกว่าเมืองไทยเราน่าจะมีโรงเรียนที่จะสอนให้ความรู้กับผู้ประกอบการไทยด้วยเหมือนกันก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเรียนถึงอเมริกาค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง
อืม
พอกลับมาท่านก็มาเปิด
อืม
แรกๆก็มีนักเรียนแค่7คน
ค่ะ
นะคะตอนนี้ก็มีนักเรียนหลายหมื่นคนแล้วเปิดมา 34 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงรายละเอียดของหลักสูตรของสถาบันว่ามีสอนอะไรบ้างนะคะ
อ๋อแสดงว่านะ ค่ะ
แต่พูดถึงเรื่องของธุรกิจของอัญมณีมีการแข่งขันกันสูงไหมคะ
ปัจจุบันค่อนข้างสูงเพราะว่าตั้งแต่จีนเปิดประเทศเข้ามานะคะ
ค่ะ
แรงงานของจีนเนี่ยค่อนข้างต่ำ ฉะนั้นก็มีผลกระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนนี้คือของไทยเราเนี่ยแรงงานไทยเป็นมีฝีมือนะคะทางด้านความประณีตแล้วก็ความ ในลักษณะที่ว่า ทำงานออกมามีความประณีตนะคะ
ค่ะ
ก็ควรจะพัฒนาไปในเรื่องของสินค้าราคาคุณภาพที่ค่อนข้างสูงขึ้น
อืม
ถ้าเราจะไปจับตลาดที่ราคาต่ำเนี่ยเราจะสู้ค่าแรงของทางจีนไม่ได้นะคะจีนกับอินเดีย
ค่ะ ค่ะแรงงานไทยเรามีฝีมืออยู่แล้วนะคะแต่นี้อยากจะเรียนถามว่าในวงการอุตสาหกรรมอัญมณีไทยเนี่ยกลุ่มผู้หญิงมีบทบาทสำคัญยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ในการนำธุรกิจวงการนี้ค่ะ
ก็ ได้ค่ะนายกสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วคือคุณดร.สุนีศรีอรทัยกุลนะคะท่านก็เป็นนายกสมาคมมาสัก8 ปี นะคะแล้วก็มี รองนายกอุปนายกก็เป็นคนผู้หญิงเหมือนกันนะคะแล้วก็ทาง
ค่ะ
ร้านค้าต่างๆ คือหมายถึงว่าพวกกรรมการที่เป็นกรรมการของสมาคมเนี่ยก็เป็นผู้หญิงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็มีการประชุมกันแล้วก็
ค่ะ
แนวทางที่จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการส่งออกอัญมณีเนี่ย เราก็ดูไปที่ประเทศจีนด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็มีอุปนายก คนล่าสุดนี่ก็ไปที่เมืองจีนมานะคะเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าเครื่องประดับอัญมณีนี่ผู้หญิงให้ความสนใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กลุ่มผู้หญิงด้วยกันเองแล้วก็สร้างรายได้เข้าประเทศด้วยอย่างประเทศจีนเนี่ยนะคะตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตลาดจีนคือจริงก่อนหน้านั้นนะคะหลายสิบปีก่อนเนี่ยอัญมณีเป็นที่นิยมแต่เนื่องจากว่าเดอะเบียร์เนี่ยเขาไปทำตลาดเรื่องเพชร บูมมากเรื่องเพชรแหวนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อ่า
ทำให้คนรุ่นใหม่ก็สนใจเพชร
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอัญมณีก็ยังเป็นที่นิยมเพราะว่า คนจีนกับอัญมณีเนี่ยจริงๆก็คู่กันมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการประดับการแต่งกายหรือว่าการส่งเสริมคุณภาพทางสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ค่ะ
เอาเรียนถามเป็นความรู้นะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงอัญมณีก็มีหลายอย่างมีเพชรมีพลอย พลอยก็มีตั้งหลายแบบนะคะทีนี้ในแง่ของคนไทยเองเทียบกับคนต่างชาติหรือทางจีนทางยุโรปเนี่ยนิยมนะคะอัญมณีประเภทไหนและแตกต่างกันไหมคะ
ใช่ ค่ะถ้าคนไทยก็น่าจะเป็นทับทิมนะคะอย่างทับทิม
ค่ะ
อืม
สยามที่เราก็
อ่า
ได้ยินกันมานะคะทับทิม กับไพลินนะคะค่ะก็จะเป็นที่นิยมแต่ยังว่าล่ะค่ะเพชรก็ยังมาเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อันดับหนึ่งอยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างการดูความแตกต่างนี่เอาอย่างทับทิมอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเอ๊ะอันนี้ของจริงหรือของปลอมมีจุดเทคนิคในการดูยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือตำหนินะคะตำหนิภายในพลอยเราต้องแยกเราจะรู้ว่าเป็นของแท้หรือว่าของปลอมนะคะและอย่างคือปัจจุบันนี้ก็มีการ
อืม อืม
คล้ายๆกับปรับปรุงคุณภาพนะคะอย่าง
มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะนี่เป็นทับทิม
ทับทิม
ค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพ
อืม
โดยการเผาใหม่
ค่ะ
นะคะ มูลค่า เม็ดนี้ประมาณ 100,000 บาท
ต้องซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะคะ
นะคะ 20 กะรัตนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพลอยที่ เผาโดยธรรมชาตินะคะราคาจะประมาณ
ค่ะ
500,000 บาท นะคะ
อ๋อ
คือเพราะว่าเวลาเผาใหม่เนี่ยคือเหมือนว่าพลอยมันไม่ได้สวยนะคะมีรอยแตกข้างใน
ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการโดยใช้ตะกั่วเข้าไปเผา
อืม
คือเสริมเข้าไปในระหว่างเผา
อืม
นะคะก็เลยทำให้ สีสวยขึ้นนะคะถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่ได้สีแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เรียกว่าทั้งศาสตร์และศิลป์ต้องมีความชอบแล้วก็มีความรักในเรื่องของอัญมณีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึงจะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็ที่สถาบันสอนก็คือสอนให้เราวิเคราะห์ได้ว่าถ้าพลอยที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพแบบไหนเป็นยังไงแล้วก็อาจารย์ที่สอนก็อยู่ในวงการมา 20-30 ปีคือก็จะแนะนำตลาดให้รู้ด้วยว่าราคาควรจะประมาณเท่าไหร่
อืม
นะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยอย่างบางทีมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะเที่ยวในประเทศไทยแล้วก็สนใจไปซื้อเพชรซื้อพลอยต่างๆบางทีก็ถูกหลอกเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
อ
นะคะ
ค่ะ
ตรืงนี้เนี่ยเราในฐานะที่เป็นคนไทยเองก็ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิด
ม
ใช่
ขึ้นนะคะแต่ต้องเรียนถามว่าความรู้ในเรื่องของการดูเพชรดูพลอยเนี่ยจะดูอย่างไรแล้วยังก็ชอบแต่ว่าดูไม่เป็นดูไม่ออกอันไหนของแท้ไหนของเทียมนะคะมีหลักการยังไงบ้างคะในการที่จะดูหรือว่าต้องไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยถึงจะดูได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ คือจริงๆก็อยากจะแนะนำนะคะให้มาเรียนตอนนี้เราก็มีหลักสูตรประมาณ2
ค่ะ
ชั่วโมงสำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้บริโภค
อ๋อ มีสำหรับนักท่องเที่ยวเลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างน้อยมาเที่ยวแล้วจะซื้อเพชรพลอยก็แวะมานิดนึงเราให้ความรู้ก่อนเวลาคุณไปซื้อ
ค่ะ
อ๋อ
คุณก็คุยกับผู้ขายผู้ขายพอรู้ว่าเราเริ่มมีความรู้เขาก็จะไม่ค่อยกล้าที่จะ
อืม
มานำเสนอสิ่งที่ไม่ดีให้กับเราได้
ค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกประมาณ2ปีครึ่งเนี่ยนะคะก็จะน่าจะประมาณ2ปีกว่าๆจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนักท่องเที่ยวต่างๆหรือว่างานต่างๆก็จะมีการเปิดโอเพนมากขึ้นมุมของทางสถาบันอัญมณีเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรต่อการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็เราก็จะมีลูกค้ามากขึ้นนะคะแล้วก็ทางสถาบันเองเนี่ยเราก็มีทำ
อืม
เป็นสถาบันตรวจสอบด้วยนะคะเราเป็นแลบที่ออกใบ cer นะคะที่วิเคราะห์ว่าพลอยแท้เป็นพลอยแท้พลอยสังเคราะห์หรือว่าเป็นพลอยชนิดไหนนะคะให้กับ
ค่ะ
อืม
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาซื้อ เพชรพลอยในเมืองไทยนะคะเราก็จะโปรโมทให้กับร้านค้าที่ทำการค้าเนี่ย
ค่ะ
นะคะควรที่จะมีใบรับรองรายงานผลให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
เราก็จะพยายามทำราคาให้ย่อมเยานิดนึงเพื่อที่ทุกร้านเนี่ยพลอยทุกเม็ดมีใบ cer ด้วย
อื
นะคะเพื่อ
ค่ะ
ม
ให้คนที่มาเมืองไทยแล้วซื้อพลอยกลับไป สบายใจไม่ต้องบอกว่าวันนี้ซื้อมาแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะคะค่ะ
ค่ะ อันนี้ถือว่าเรามองว่าเป็นโอกาสในการเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยเราก็จะได้ลูกค้ามากขึ้น
ใช่ค่ะคือเราทำให้ร้านค้าเป็นที่นิยมมากหมายถึงว่ามีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
นะคะ ค่ะ
เราก็จะได้ลูกค้ามากขึ้นนะคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อถือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าอัญมณีเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกอันดับที่3ของประเทศไทยที่สร้างรายได้เข้าประเทศนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกลุ่มอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยแน่นอนเราก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็แต่ว่าค่าแรงอย่างที่เราทราบกันนะคะในบางประเทศของอาเซียนเนี่ยเขาก็ถูกกว่าเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ค่ะ
ดูเรื่องคุณภาพของเราให้ดีที่สุด
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ พยายามที่จะเน้นคุณภาพที่ดีแล้วก็ให้ราคาที่ในราคาที่สูงขึ้นไปคือจับตลาดสูงนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เน้นเรื่องการพัฒนาฝีมือแรงงานด้วย
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่คือซึ่งสภาอุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยก็มีจัดอบรมนะคะงานฝีมือให้กับ
ค่ะ
แรงงานไทยเป็นระยะระยะค่ะ
ค่ะ
ผ่านสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับ
อืม
เอางี้เรียนถามเลยคุณผู้ชมเนี่ยเผื่อสนใจนะคะยังเป็นผู้หญิงอยู่เนี่ยนะคะอยากที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเพชรพลอยอัญมณีต่างๆว่าดูอย่างไรนะคะแล้วก็เรื่องของตลาดสำหรับผู้ที่ จะตลาดที่จะรองรับนะคะในส่วนของคนที่จะมีความรู้ตรงเนี้ยเพื่อเข้าไปทำงานเนี่ยยังมีรองรับอยู่ไหมคะเผื่อใครที่สนใจและอยากจะไปเรียนบ้าง
ค่ะก็ยังมีอยู่นะคะ สถาบันของเราเนี่ยยังมี โรงงานที่ทำเพชรนะคะที่มีพนักงานเป็นพันคนนะคะติดต่อมาบอกตลอดเวลาเลยว่ามีนักเรียนเมื่อไหร่ให้ส่งไปนะคะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเรียนแต่ละคนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่าคุณมีความสามารถอย่างไรแต่เท่าที่ผ่านมาก็ เขาก็รับตลอดนะคะก็ยังติดต่อมาว่ามีเมื่อไหร่ก็ส่งมา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ทำงานกับบริษัทเท่านั้นนะคะเรายังสามารถเป็นผู้ตรวจสอบที่ ที่สถาบันวิเคราะห์ได้นะคะเป็นอาจารย์สอนได้ไปเปิดร้านค้าเองก็ได้นะคะและเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆที่ชอบ
อืม
อ๋อ
เพชรพลอยก็ได้
ค่ะ
นะคะค่ะ
สมมุติอย่างดิฉันเองสนใจที่อยากจะมีความรู้ตรงนี้เนี่ยนะคะมีหลักสูตรอะไรบ้าง
ค่ะ
ที่สามารถที่จะไปเรียนได้
ค่ะถ้าหลักสูตรนักวิเคราะห์อัญมณีนะคะที่เป็นผู้ตรวจสอบได้ทำงานในด้านอัญมณีได้ทุกอย่างก็คือใช้เวลาเรียน6 เดือนนะคะ
ค่ะ
ค่ะจะเรียนหลักสูตร
เรียกว่าเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยเรียนทุกวันหรือเปล่าคะหรือว่าอาทิตย์ละกี่ครั้ง
ใช่ค่ะ เรียนทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะคะช่วงบ่ายโมงถึง4
เรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ
โมงเย็น
ค่ะ
นะคะก็จะมีหลักสูตรการวิเคราะห์อัญมณีการประเมินคุณภาพและตีราคาเพชร
ค่ะ
การประเมินคุณภาพและตีราคาพลอยแล้วก็การ วิเคราะห์พลอยแท้พลอยสังเคราะห์ทั้งหมดนี้ใช้เวลา6 เดือนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเวลาเราสนใจเพชรอย่างเดียวชอบเพชรก็เรียนหลักสูตรเพชรอย่างเดียวได้ค่ะ1
อืม
เดือน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งแล้วก็ทำงานคลุกคลีอยู่ในวงการอัญมณีเนี่ยนะคะมองบทบาทของผู้หญิงต่อการทำงานในด้านอัญมณียังไงบ้างคะ
ก็ได้ทุกอย่างเหมือนผู้ชายนะคะ
อืม
ค่ะเพราะว่ามีนักเจียระไนพลอยเป็นผู้หญิงนะคะ
อ๋อ
ขัดตัวเรือนนะคะหรือเป็นเซลล์หรือเป็นผู้จัดการนะคะบริหารบริษัทใหญ่ๆก็มีนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าผู้หญิงเรานะทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็มีแม่บ้านญี่ปุ่นหรือแม่บ้านชาวต่างชาติที่
อืม
สามีทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะคะก็มาติดต่อเรียนเป็นความรู้เพิ่มเติมและยังประกอบอาชีพได้ด้วยไปเปิดร้านขายเพชรพลอยก็มี
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ
ถือว่าทำงานได้ดีกว่าผู้ชายไหมคะในมุมเรื่องของอัญมณีหรือว่าก็น่าจะเท่าเทียมกัน
ก็ในเรื่องของความละเอียดอ่อนอาจจะ
น่าจะดีกว่า
ดีกว่า นะคะค่ะอย่างนักออกแบบส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงก็มาเรียนเยอะกว่า
ค่ะ
นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้จริงๆแล้วก็เหมาะแล้วนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงเข้ามาทำเยอะเกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีต่างๆแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราต้องการที่จะเพิ่มบุคลากรที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรู้ว่าดูของไหนเป็นของแท้ของปลอมนะคะแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ซึ่งตรงนี้ยังต้องการบุคลากรในวงการนี้อยู่
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอยากจะให้ภาครัฐเข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนยังไงบ้างในวงการนี้
ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วคือสภาอุตสาหกรรมนะคะก็มีการจัดอบรมแรงงาน ให้กับทาง แรงงานไทยนะคะพัฒนาคุณภาพงานฝีมือนะคะแล้วก็ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาก็ได้ประกาศZero VAT นะคะหรือว่า0%สำหรับพลอยดิบที่นำเข้านะคะไม่ต้องเสียภาษีแล้วก็มาเจียระไนในเมืองไทย
อืม อ๋อ มีนานยังคะอันนี้หรือว่าเพิ่งมี 0%
ทำให้ ค่ะ ประมาณได้ 2 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ2 ปีแล้วนะคะ
ค่ะซึ่งทำให้มีพลอยดิบมาจากต่างประเทศทั่วโลกนะคะเข้ามาเจียระไนในเมืองไทยทำให้เรามีแรงงานเพิ่มขึ้น
อื
ค่ะ
นะคะแล้วก็สามารถแล้วก็ส่งออกไปได้
ม
ค่ะ
นะคะก็อยากให้ทางภาครัฐประชาสัมพันธ์ในส่วนของ อาชีพทางด้านอุตสาหกรรมนี้ให้มากขึ้นนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็น บรรพบุรุษตกทอดมาสู่ลูกหลาน
อ๋อเหมือนรุ่นต่อรุ่นใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะคนที่สนใจยังค่อนข้างน้อย
อืม
นะคะถ้ารัฐมี ทุนหรือให้คำสนับสนุนมากกว่านี้ก็จะดีกว่านี้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นนี่ถ้าเรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญก็สามารถที่จะไปขอทุนสนับสนุนจากภาครัฐมาเปิดกิจการได้เหมือนกันแต่ว่าไป
อืมมองทิศทางค่ะ
ก็คิด
เรียนที่สถาบันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คิดว่าถ้าภาครัฐให้ทุนแบบนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามูลค่าที่เราส่งออก300,000 ล้าน 300,000 ล้านบาทนะคะเป็นเพียงแค่ 5% ของมูลค่าส่งออกของอัญมณีทั่วโลกนะคะ
ทั่วโลก
อืม
ฉะนั้นยังมี มาจิ้นค่อนข้างสูง
ค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงที่จะเข้าไปนะคะมีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มมาก
มอง
ใช่ใช่ค่ะ
ขึ้นค่ะ
ค่ะ <laughs> มองทิศทางของอุตสาหกรรมอัญมณีไทยจากนี้ไปอย่างไรบ้างคะในอนาคต
ค่ะถ้า รัฐบาลให้การสนับสนุนเพิ่มขึ้นนะคะมี แรงงานไทยที่มีความรู้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีเงินทุนเนี่ยคิดว่า เรายังไปได้อีกไกลนะคะแล้วก็ยังเป็นผู้นำทางด้านตลาดอัญมณี โลกได้ด้วยนะคะเพราะว่าประเทศไทยเป็นแหล่งพลอยมาแต่ดั้งเดิมนะคะค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่พูดถึงเนี่ยถ้าใครไม่ได้อยู่ในวงการอัญมณีก็
ค่ะ
อาจจะไม่ค่อยมีความรู้นะคะเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ความรู้ตรงนี้ได้เผยแพร่หรือว่า มีการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นเพราะว่าบุคคลทั่วๆไปน่าจะหันมาให้ความสนใจเพราะสามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้โดยเฉพาะในกลุ่มสตรีต่างๆ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอรทัยฉัตรชลบุตรมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แน่นอนนะคะในช่วงท้ายรายการก็จะพาไปดูการสร้างงานสร้างอาชีพของกลุ่มผู้หญิงนะคะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดูแล้วก็สามารถที่จะจุดประกายความคิดนะคะหรือว่านำไปทำเป็นอาชีพได้ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นพักสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้ากับรายการพลังผู้หญิงค่ะ